สวัสดีครับพี่น้อง ฝนตกเมื่อคืนพี่น้อง บักนาวโลนพี่น้อง เก็บบักนาว มะนาวเขาปลูกเองพี่น้อง นี่ ดกแฮง โลนพี่น้อง สุกแล้วมันโลน บวกกับฝนตกนำพี่น้อง นาวดกดก ถ้าดิโลนก็มีพี่น้อง นาวปลูกเองพี่น้อง ข้างบ้าน ดกดก นาวจากธรรมชาติ ปลูกเอง โอ้หน่วยใหญ่ๆพี่น้อง นาวเฮาหน่วยใหญ่ๆ นำหลายๆพี่น้อง ฝนตกยังรินๆอยู่พี่น้อง จากธรรมชาติ อ่ะโอเคนะครับพี่น้อง สวัสดีครับผม